สี่
นี่ดูเสียงผมครับสุดยอด
ดังเสีย
ใช่แล้วครับคุณชาคิดครับอยู่
ดังเสียเลยนะครับ
สีตัวขึ้นยังปลาหมึกมันก็เป็นแท็กซี่อยู่แล้วเลย
สดมาก
ดิบหลักของเราวันนี้นะครับ คือหมึกขาวจากลำน้ำโขงครับ นำมา4 กิโลครับกิโลละ200 บาทรวมเป็นเงิน800 บาทครับ
เจ๋งยี่เลย
โอเคครับ
เนี่ยครับเกาอีก
ครับเราจะชิมนะครับหมึกย่างสดๆนะครับ ย่างกันให้เห็นๆเลยนะครับ
บอกตรงครับปลาหมึกไม่ต้องน้ำจิ้มล้วนๆ
โอ้
เอาเลยนะฮะ
เอาแล้วชิมซีฟู้ดนิดนึงนะครับ
แล้วพี่จะทำอาจารย์ทำไมครับ
คอมเมนต์คอมเมนต์
บอก ก็แซ่บนะ แซ่บเบาๆ
แซ่บเบาๆ อ๋อ
เกียร์ว่าจำเป็นเลย
อร่อย ลงเกลือ
เอาโยครับโยครับ จัดไป
ขอความกวกความกวนซวยเบิ่งอยู่
เขาต้องการอะไรจากเราระบบเซลล์
ทำไมมันตอนนี้จังเลย
อย่าไปทำท่า
อร่อยมากครับ
อร่อยมากนะครับ
หมูกระทะอีกครับ
สวยหน่อยกินไปเลยนั่งกี่ไร่อะไร ปาด นำเลย
เต็มที่ครับวันนี้ เชฟเราย่างทันนะครับย่างทันครับ
พี่ได้กินเลย
สุดยอดเลยครับเซตย่างทันนะครับแต่คนซอยไม่ทันครับ
เร่งเร่ง
ต้องใช้สมาธิ
เราที่กิบซี
นี่ครับแฟนแมนซิตนะครับ แมนซิแมนซินะครับ
แซมแซมแซมโซแซมด้วยนี่
โซ่แน่โซ่
ผมนี่แชมป์เชลซีนะ
อันนี้เชลซีครับเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์นี่ครับ
เดี๋ยวสัมผัสเป็ดเด้อ
โอเค
สัมผัสเป็ดนี่นะ
คุณโอนขออังเกโลกุลกันนะซื้อเต็มเต็ม
อ๋อเต็มเลยนี่
เฮ้ยอย่าโทษนะผม